สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวกล้าสิพาพี่พาน้องนั้นมาดำนาพี่น้อง มื้อนี้พวกเฮาสิดำนามื้อทำอิดมื้อแรก ตอนนี้เฮาก็เอากล้าอยู่กับเอื้อย ยัง โอ้ย เอื้อยก็ให้เอาน้ำอีกแล้ว
คือว่าอยู่เอาลงไปกระตุกหมดละ
บ่ฮู้เด้
คือเราไปกิน
เดี๋ยวไปเอาน้ำให้เอื้อยก่อนพี่น้อง น้ำอยู่ไสบ่พี่น้อง พูดได้แค่ว่าเอาลงไปกระตุกเลย แบกขึ้นมาเอา เอาจอก เอาจอก เอา บ่ต้องเห็นไปโชว์
เจ้เอ้ย เจ้อินอยากน้ำ
พู้นเขาเจ้าดำจนสิแล้วแล้ว นี่ปรุงน้ำก่อน <coughs> นี่พี่น้องไฮ่นานี่ วิถีชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เอื้อยข่อยดำนา ดำไวๆ เด้อ แวะเด้อ แจกข้าวดูขี้ต้มมาใส่
ไวเด้อ สิมาเที่ยวจะถ่ายอยู่หั่นได้
โอ้ เฮาไปดำ เฮาไปดำ
เอาที่บ่ดำ เจ็บหางมันหย่อนบ่
<laughs> เพราะว่าดังหลาย อย่าทำหย่อน
กูนึกว่ามึงดำเสร็จแล้วแล้วซะเนาะ
ป้า พี่น้องเอ้ย เขาดำเสร็จแล้ว แล้วเขายังไปดำอยู่
ยังบ่ได้ อุ้ย อ่ะ มันมึงได้ดำ
เอื้อยข่อยดำไวอีหลีพี่น้องพู้น ต้องพู้นดีดำไวอีหลีพู้น ลงมาแล้ว
นี่ได้
อัดหน้าอัดตาอยู่ อันบ่ได้แดดก็อัดหน้า ว่าแต่หมู่ตินะ หาแฮงเต็กส่งขาด เอาแม่เฒ่าเราไปดำได้เนาะมื้อนี้เนาะ เออ แม่อีเมดำไวได้อเจ้า ส่งอะนะ เจ้าลายส่งอะอีเม คือบ่ใส่ลายงูเหลือมลงมาวะ นี่ กล้าลกสามมื้อหากะหยุ่ม เฮาสิเลือกเอาบ่มัดใดมัดใด ลาถ่ายเอาตัวเองอีกได้ อีแม่ว่า อีแม่ว่าดำอันแขนหนึ่ง แขนหนึ่งสามต้น ถึกใจแม่นอีแม่เลยสิจ้ะ ย่องตัวเองอีกได้นี่ ฮะ เจ้า อันเจ้าว่าให้อาทิตย์เมื่อ อาทิตย์สิเมื่อเจ้าว่า นี่พี่น้องแล้วละให้หนึ่งนี่นะ <laughs> แล้วละให้หนึ่งข้าวหนึ่งแป๊บเดียว เฮากำลังสิมาต่อให้ที่สองในบัดนี้นะ ตอนนี้อ้ายกำลังคาดอยู่ อ้ายกำลังคาดอยู่พู้น คืออย่างมืดๆเนาะ อ้ายข้อยกำลังคาดอยู่ตอนนี้ ดำลงทางน่ะบ่ นี่ กำลังคาดอยู่ตอนนี้ โอ้ย อยากมืดๆ มื้อนี้ฝนตก คือแบบว่าอยากแจ้งปานใด เพิ่นยังคาดอยู่นะตอนนี้ เมื่อยหลายๆ แล้วละให้หนึ่ง เมื่อยหลายๆ <coughs> ดำเลยบ่ คือว่าเรายังคาดอยู่
เราก็คาดหลายหลังกัน คาดหลายหลังกันนะ มันสิได้ดำไว้ นี่ทำแล้วแคมนี่ เกี่ยวมาก็ได้ดำเลย คนหลายก็ดำ
มันสั่นกว่าตัวนี้
เด็ดหางกล้าพี่น้อง
เด็ดหางกล้า
เจ้าบ่เอามีดตัด
ถ้าหาบ่เด็ดให้มันสิเปื่อย
โหยเด้อเอ้ย โหยให้มันงามๆ เด้อจะเด็ด เอาโหยอยู่พี้ <laughs> เฮามักโหยลิ้นได้แต่กี้ ฮะ ประมาณ 10 โมง คุบเอาดูตั๊กแตนน่ะ พู้น พู้น <laughs> คุบเอาไว้ตั๊กแตนน่ะ คุบให้ได้เด้อ อย่าลงมา อย่าลงมา เปื้อน พาขึ้น ขึ้น ขึ้นเฮือนหาป้าบัดนี้ป้า ขึ้นเฮือนหาป้า พอ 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 บ่ ปะมัน ปะมัน ไปหาตัวใหม่พู้น ตัวใหม่แฮงหลาย ไป ไป ยิ้มใส่กล้องดู สบายดีดู ปิ้นหน้ามาแต่ละคนนะ ไอ้คอนได้ซะ ยืน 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 เอาใหม่ เอาใหม่ ปิ้นหน้าพี่ ไอ้โดได้ซะ ไอ้คอนได้บัดนี้ มาดำนาเด้อวะ มาดำนาใส่เมษาแน่วะไว้ อีหยังอะนะฮะ เออ ไป ไป ปบ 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 ไป ขึ้น ขึ้น ขึ้นบัดนี้ อย่าอยู่กันลงได้ ขึ้น นี่พี่น้อง หลังจากขึ้นแต่ดำนาก็กินแกงหน่อไม้ <laughs> เอื้อยเขาแกงหน่อไม้อยู่ตอนนี้ คุณยิ้มด้วยฮะ นี่ สิให้เบิ่งนี่
ละ เอาน้ำตาลมาเอื้อนหน่อย
แกงหน่อไม้เต็มหม้อ ไม่ใช่น้ำตาล
มาใส่ลาบหมูอีกด้วย ใส่หมู
นี่ทางนี้กะ
ไลฟ์สดบ่นะ
บ่ ไปเบลจู
เอาเลย
แกงแซ่บๆ เด้อคุณ
มาใส่ลาบหมู
ป้อยเบลเก็บกินกาบหมากม่วงจะหมดบ่นะ
ข้าวสองคำ
พี่มันมาหยัดเข้าปาก